จะมืดยังมีแมงวันอีก ได้กินปลาร้า มา อร่อย อร่อย กับผักเข้ากัน เข้ากัน สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai living in Guam USA ค่ะ วันนี้มาเจอกันที่เกาะกวมอเมริกาแล้วค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันตอนเย็นๆ ตอนนี้ก็ 5-6 โมงเย็นแล้ว วันนี้พาทุกคนมาเปลี่ยนสถานที่ทำกับข้าวนะคะทุกคน ข้างหลังนี่ก็คือต้น เขาเรียกเดล ฝรั่งส่วนมากเขาจะทำกับสเต็ก พอเขาทำสเต็กเสร็จเขาก็เอาเนี่ยไป grill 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 แล้วก็ mix with steak อาหารของเขา แต่ว่าไม่ต้องพูดถึงอาหารฝรั่ง <laughs> มาพูดถึงอาหารบ้านเราดีกว่า วันนี้อยากกินซุบมะเขือนะคะทุกคน ที่กวมก็มีมะเขือด้วยนะ นี่ เครื่องของเราก็จะไม่มีเยอะค่ะทุกคน นึกอยากกินซุบมะเขือคิดถึงเมืองไทยเนาะ ลมก็แรงแรง มะเขือนี้มีคนไทยเขาปลูกที่นี่เนาะ เขาให้มาไม่ได้ปลูกเองนะคะ นี่มะเขือบ้านเรามะเขือเปราะ นี่ก็คือพริกกระเทียมคั่วเรียบร้อยแล้ว <laughs> แล้วก็นี่คือสะระแหน่ นี่สะระแหน่เราก็ปลูกเองนะคะ นี่ปลูกเอง นี่กระถางนี้ เก็บจากกระถางนี้ล้างเสร็จก็มาวางไว้ตรงนี้เนาะ จะได้ใส่ไปเลยต้องล้างก่อน แล้วก็นี่คือต้นหอมนะคะทุกคน อันนี้คือหอมนะ หอมของตาโจนั่นเขาเป็นรดผักของเขาอยู่นู่น นี่หอมก็ปลูกเองสะระแหน่ก็ปลูกเองนะคะ แต่มะเขือ มะเขือนี่คนไทย น้องคนไทย เขาเอาพ่อเขาแม่มาอยู่ด้วยเนาะ แล้วตายายแกไม่มีอะไรทำ แกก็เลยมาปลูกมะเขือ ปลูกมะเขือ ปลูกผัก ปลูกอะไรของแกเนาะ แกก็เลยแบ่งมาให้ ก็เลยนึกอยากกินซุปมะเขือพอดี ซุปมะเขือเรานี่จะไม่ใส่อะไรนะคะทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เรานึกกินอยากกินแบบสมัยที่แม่เราทำให้กินเนาะ สมัยก่อนก็จะไม่มีปลาไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะ ซุปมะเขือก็คือซุปมะเขือ <laughs> อยากกินแบบดิบๆแบบนั้นเลยก็ไม่ใส่อะไรเลย แค่มีแค่นี้เครื่องปรุง แล้วก็มีน้ำปลา มีปลาร้า แล้วก็มีผงชูใจแค่นี้เอง อยากกินแบบบ้านๆจริงๆ วันนี้ก็เลยทำแค่นี้นะคะ ทุกคนมา เราก็จะมาลงมือทำกันเลยนะคะ เราก็จะมาตำพริก ตำหอม ตำกระเทียมก่อนนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ โอเค มวย ตอนนี้เริ่มจะมืด ไม่ใช่ยุงจะมาแล้วเหรอเนี่ย จะได้ทำไหมเนะ <laughs> มา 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 อันดับแรกเราก็จะมาตำพริก ตำหอม ตำกระเทียมก่อนเลยนะคะทุกคน นึกอยากกินแบบบ้านเราเนาะ ที่สมัยแม่ทำให้กินอะ สมัยก่อนมันก็ยากจนเนาะ ไม่มีหรอกปลาอะไรก็ว่ากันไปไม่มี พ่อเขาปลูกมะเขือปลูกพริกไว้ก็เอามาตำๆให้ลูกกิน <laughs> มันก็อร่อยนะ ก็เลยนึกอยากกินแบบนั้นก็เลย ไม่ใส่ปลาไม่ใส่อะไรทั้งนั้น ตำแบบดิบๆเลย นี่ขออนุญาตตำพริกก่อนนะคะ โน่นเจ้าของผักเขารดผักอยู่ ฮัลโหล ฮัลโหล
Who is that man?
<laughs> จะตำหยาบๆแค่นี้นะคะ นี่เราก็จะตำประมาณนี้ ไม่ต้องให้แหลกมาก พอได้คุย <laughs> พอได้คุย เสร็จแล้วเราก็จะใส่มะเขือเลย นี่ มะเขือ มะเขือ ใส่ลงไปเลย มะเขือเราต้มจนเปื่อยแล้ว นี่ เปื่อยดีดีพี่น้อง โอ้ แขนตุยดีดีพี่น้อง นี่ ตำพอหยาบๆ ตำพอหยาบๆนะคะ โอเค ก็จะเป็นการปรุงเครื่องนะคะทุกคน นี่เราก็จะมีน้ำปลาร้าต้มสุก เราต้มสุกแล้วเรียบร้อย เราก็เทใส่ไปได้เลย อย่าเพิ่งใส่มากนะคะ เดี๋ยวจะเค็ม เราก็ค่อยๆปรุงไปเนาะ ใส่น้ำปลาร้า ใส่ผงชูใจสักนิดนึงนะคะ เพื่อความกลมกล่อม ความกลมกล่อมอร่อย เราจะไม่ใส่เยอะ ใส่แค่นิดเดียว ใส่นิดเดียว แค่ทัพพีเดียว <laughs> ยิ้ว เราก็จะคุเล่คุเล่ใส่กันลงไปเลยนะคะทุกคน คุเล่คุเล่คุเล่ใส่ลงไปเลย แบบนี้ น้ำลายไหลแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เป็นขั้นตอนในการใส่หอมนะคะ เดี๋ยวครกวางไว้ตรงข้างๆก่อนนะคะ นี่เขียงน้อย <laughs> เรามีเขียงน้อยของเรามาด้วยนะ นี่ เขียงน้อย เขียงน้อย นี่ก็จะใส่ต้นหอมลงไปเลยนะคะทุกคน หั่นหอมใส่ลงไปเลย หรือว่าใครมีอะไรนะ ผักชีใบเลื่อยก็ใส่ได้นะ แล้วแต่คนชอบ อันนี้จะใส่แบบบ้านๆ สมัยพ่อแม่ทำให้กินสมัยเป็นเด็กเนาะ เพราะว่าที่หน้าบ้านเนี่ยจะมีต้นตาลใช่ไหม สมัยนู้นสมัยเป็นเด็กย้อนอดีต <laughs> เล่าอดีตให้ฟัง แม่กับพ่อเขาจะปลูกสะระแหน่ไว้ที่ตอตาลน่ะ ทีนี้เขาก็จะมีมะเขือใช่ไหม เขาก็ไปเก็บอันนั้นน่ะ สะระแหน่ หอมอะไรเงี้ย มาใส่ซุปมะเขือให้ลูกกิน มันก็อร่อยดีนะ ตอนเป็นเด็กอะเนาะ กินอะไรก็อร่อยนี่ เด็ดใส่ไปเลย สะระแหน่ต้นนี้เนี่ย ต้นเดียวกัน <laughs> อยู่ข้างๆกันนี่แหละ <laughs> ใส่ลงไปเลย <laughs> หอมหอม <laughs> ทำไปด้วยดมไปด้วย ชีวิตติดดม <laughs> นี่ คิดถึงบ้านๆ คิดถึงบ้าน คิดถึงเมืองไทย คิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ คิดถึงพี่ คิดถึงน้อง <laughs> ก็เลย ชีวิตคนไกลบ้านอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เวลาได้กินอาหารไทยแบบเนี้ย มันรู้สึกชื่นใจนะ อยู่เมืองไทยก็คงไม่เท่าไหร่หรอก เพราะว่าเขาเห็นประจำอะ เห็นจนชิน อย่างเรานานๆเห็นทีมันก็ตื่นเต้นอะนะ มาอยู่ต่างประเทศอะ ไม่ค่อยได้กินอาหารแบบนี้ เพราะว่ามะเขือเนี่ยปลูกยากมากเลยนะคะทุกคน มะเขือที่กวมเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพลี้ยมันเยอะ ปลูกยังไม่มีลูกอะ เพลี้ยกินก่อนแล้ว ตาย นางตาย <laughs> นางสาร โอ้ย เสียดาย <laughs> นี่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ถ้ามันข้นเกินไปแล้วก็สามารถใส่น้ำได้นี่ มันข้นเกินไป เดี๋ยวเราก็จะชิมก่อน หวานมะเขือ มะเขือมันจะหวานในตัวของมัน ปลาร้าไม่พอ มันไม่นัวใส่ปลาร้าไปอีกนิดนึง โอเค ใช้ได้เลยทีนี้ รู้สึกว่ามันข้นไปอย่างเงี้ย เราก็สามารถเติมน้ำได้นะคะทุกคน ถ้ามันข้นไปใช่ไหมเราก็สามารถนี่ใส่น้ำนี่คือน้ำต้มสุกนะคะคนเอเล่ยั่วเป็นแซ่บค่ะเดี๋ยวเราก็จะชิมนะคะทุกคน อร่อยใช้ได้ละแซ่บแซ่บมาค่ะทุกคนนี่อุ้ยซุบบักเขียพี่น้องซุบบักเขียโอ้ my god ไปกินซุบบักเขียพี่น้องเอ้ยมีความสุขหลายคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ข่อยเด้ฮอดพี่คิดฮอดน้องข่อยอยู่เมืองไทยหนึ่งเบิ่งซุบบักเขียข่อยโอ้เป็นตาแซ่บครับพี่น้องเบิ่งเออเสียดายเสียดายเอามันเบิดกันของหายากได้นี่เออของหายากนะเนี่ยนี่หน้าตาน่ารับประทานไหมคะดูผักซะก่อน ผักต้นใหญ่ใหญ่นี่ดูผักเดี๋ยวจะให้ดูผักนะ ว้าว ต้นอย่างใหญ่ นี่ ผักตาแกให้มา <laughs> ไม่ได้ปลูกเอง นี่ พอทำเสร็จเราก็จะ decoration แล้วก็เอาจากตรงนี้เลยนี่ใส่เจ็บเห็นไหมนี่เป็น decoration ได้เป็นผักด้วย โอเคค่ะทุกคน พร้อมรับประทานเราก็จะมากินข้าวเย็นด้วยกันนะ มาจ้าซุปมะเขือของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ซุปมะเขือแซ่บๆเลยนะคะ
Peace butter.
Peace butter <laughs> มาค่ะมากินอาหารเย็นด้วยกันนะคะแต่โจแกนั่งข้างล่างไม่ได้แกก็จะนั่งข้างบนวันนี้อาหารเย็นของเราวันนี้ก็จะมีนี่ทอดเนื้อให้ตาโจนะคะ มีทอดเนื้อของตาโจแล้วก็จะวางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราเป็นเมียที่ดีเราจะเสิร์ฟสามีก่อนนะคะ ทุกคน อยู่กินกันสองคนแล้วก็จะใช้มือเลยนะคะ ให้ตาโจแกลองซุปมะเขือเนาะนี่ตาโจของตาโจนะคะนี่ว้าว looks good สำหรับตาโจนะคะ นี่
<laughs> Something I read the mosquito gonna eat me at the same time, man.
นี่อาหารของตาโจนะคะ อาหารเย็นของตาโจค่ะ นี่ สามีที่ดีขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาเกิด <laughs> กินกันสองคนผัวเมีย มามาอาหารเย็นด้วยกันนะคะ ทุกคนนี่ข้าวเหนียวของเรา
What is that? Hot pepper?
This one. That's the mint.
No, over there.
This one. This one. This one.
Yeah.
No, this one is the vegetable. You want to try? อยากกินดอกแคลอง Try. ลวกดอกแคอยากลองลวกดอกแคก็ลองไปนะคะ
No spoon?
You want spoon? Yeah, here.
I don't know how you eat that yet.
That's how I eat. I do like this, honey. You put the rice and yeah, go like this. That's the sauce.
Is it spicy?
No. The same you guys saw the eggplant, but I didn't put coconut milk.
I put mint to smell that mint.
Mm.
อาหารจัมโบ้เขาก็มีนะคะทุกคน ซุปเหมือนซุปมะเขือบ้านเราแต่เขาใส่ไอ้นั่นด้วย ใส่กะทิ แต่เราไม่ได้ใส่กะทิ ใช่ไหมฮะนี่ You guys put coconut milk on the eggplant?
Yeah.
So when I do, I didn't put the coconut milk. เมียลาวกินกับข้าวลาวเด้อเฒ่าเอ้ยซุปบะเกียมื้อนี้แซ่บๆมามาอืมอืมอืมขออนุญาตนั่งแบบนี้ค่ะทุกคน นั่งพับเพียบไม่ได้ล้ม <laughs> นั่งได้แต่ท่านี้แล้วแต่โจก็นั่งข้างล่างไม่ได้ ท้องใหญ่ <laughs> อืมอืมนี่ลวกดอกแคนะคะทุกคน อืมอืมต้นดอกแคอยู่ข้างหลังตะโจนอืมอืมอืมไปสู่เมืองไทยแท้ซุปมะเขือนี่ก็หอมอยากกินผักI really wash. อยากลองผักดูก้านใหญ่ๆอืม
You saw their garden?
That's the same one, the one we plant over there, but ours like this. Look at them, same, that's the same. <laughs>
You saw their garden?
Yeah.
Better soil, right?
Yeah, on base, yeah. And they put like some kind of, I don't know, they said they bought the fertilizer from Benson. Yeah, they said
They put lime.
16 16 or something like that. อืมอืมกินไปก็ถามเมียไปว่าผักเนี่ย ตากับยายแกใส่อะไรทำไมต้นใหญ่แท้ ตากับยายเขามาจากเชียงใหม่เขามาอยู่กับลูกเขาที่นี่ ทีนี้แกไม่มีอะไรทำแกก็ปลูกผักปลูกอะไรกินเนาะแกก็เมื่อเช้าเอากล้วยไปให้แกแกก็เลยแบ่งให้เหมือนกับว่าเราแลกกัน <laughs> เรามีฟักสองลูกบ้านเราเขาเรียกอะไรฟักเขียวเหรอสองลูกแล้วก็มีกล้วยหวีหนึ่งเอาไปแลกกับเขา <laughs> นี่เขาให้ผักมา <laughs> อยู่เมืองนอกอย่างนี้ค่ะทุกคน บ้านนี้มีนี่อย่างเงี้ย พอเราเอาไปให้เขาเขาให้เราคืนอย่างเงี้ยที่บ้านจะมีกล้วยเยอะก็เวลากล้วยสุกก็เอาแบ่งมาให้เขาอย่างเงี้ย How the you need more vegetable? You need more rice and you need more eggplant เนาะ
Rice. Oh, yeah.
กินไปด้วยก็จะเสิร์ฟคุณสามีไปด้วยนะคะทุกคนสองประเทศมาอยู่ด้วยกัน ประเทศไทยกับประเทศชมโร <laughs> ประเทศกวม <laughs> สองผัวเมีย มาอยู่ด้วยกัน You need some more eggplant, right?
Is it now?
You can use spoon for the eggplant. อ่าอืมอืม <laughs> มีผัวอ้วนต้องทำใจ อืมอืมมามามาซุปเปอร์เกียแซ่บแซ่บพี่น้องมาอืมอร่อยมาก
The guys want me to get some order for some food for you. <laughs> For you.
โอ้กินข้าวไปคุยกันไปกับทุกคน สองตายาย <laughs> อาหารเย็น อาหารเย็นอาหารเที่ยง อาหารเที่ยงนั้นเนี่ยกินหนึ่งจะทุ่มหนึ่งแล้ว6:30แล้ว <laughs> ขนาดจะมืดยังมีแมงวันอีกได้กินปลาร้ามาอร่อยอร่อยส่วนอันนี้ผักนี่ก็กินได้นะเนี่ย มันเหมือนกับผักชีลาวอ่ะคล้ายๆแบบนั้นเลยเนี่ยคล้ายๆผักชีลาวกินได้นะปลอดสารพิษกินได้เลยคล้ายๆผักชีลาวกินเหมือนกันเดี๋ยวกินได้เลย เพราะว่าเราไม่มียาฆ่าแมลง You try to eat with this one good.
Huh?
เดี๋ยว Good. น่าจะโจกิน So it's good. Eat with the eggplant is good.
Well, that's good for pickling.
Hmm?
That's good for pickling something.
Like what?
When you pickle papaya, you can put that in there.
Oh yeah? Oh, I didn't know that.
That's what they use.
I thought that they use for the steak that when they cook the.
No, if like pickles, that's what they use.
Oh yeah?
I think you cook eggs for me with that.
They No, never.
Never?
No, not yet. You want to do that? Fine. You can stir fry with the scrambled egg too. แต่โจบอกว่าเวลาดองลืมชื่ออีกแล้วมะละกอเกียบอกว่าเดี๋ยวจะได้ให้มีความหอม
Give me a little bit more rice. That's it.
Alright. You want more eggplant?
Hmm?
More eggplant?
No, no more.
Okay. กินข้าวเก่งชอบข้าวเหนียวมากแต่โจเนี่ยสมแล้วที่ได้เมียลาว ชอบกินข้าวเหนียวใช่ไหมตาโจ ที่บ้านเราวันนี้บรรยากาศดีฝนไม่ตก โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะก็พาทุกคนมากินข้าวแบบบ้านๆเนาะ ซุปมะเขือ อยากกินซุปมะเขือได้มะเขือมาดีใจมากได้กินซุปมะเขือคิดถึงเมืองไทยมากเลยชีวิตคนต่างแดนก็อย่างนี้ค่ะทุกคนได้กินของไทยๆคิดถึงเมืองไทยเนาะ โอเคค่ะก็ไม่มีอะไรมากก็มาพาทุกคนมาทำซุปมะเขือได้ผักมาจากตากระยายอร่อยมากเลยทุกคนโอเคถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะทุกคนก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มะลิกับตาโจ ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะปิ้งขึ้นมาแล้วก็ได้ดูกันเลยนะคะอย่าลืม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ขอบคุณสำหรับ FC ที่เป็นกำลังใจให้เรื่อยมานะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Adios.
เจอกัน
Auf Wiedersehen. Bye, ya, ya.
<laughs>
谢谢。